ดูเหมือนว่ามี challenge รอพวกเราอยู่ แล้วก็เค้กด้วย งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเริ่ม ฉันตื่นเต้นสุดๆแล้วว่าจะได้รู้ว่าอะไรจะมากินกับเค้กของฉัน ว้าว วงล้อหมุนไม่หยุดเลย แต่ก็ไม่มีใครบอกว่าฉันหยุดมันเองไม่ได้ แต่เพื่อความยุติธรรมฉันจะปิดตาตัวเอง
What's the matter with you?
อะไรกัน วาซาบิเหรอ แต่ฉันนึกว่าฉันจะได้ของอร่อยๆนะ มีอาตาเธอแล้ว ฉันหวังว่าฉันจะโชคดี ว้าว แต่ลูกศรไม่อยู่ตรงกลาง งั้นฉันไม่ได้อะไรเลยเหรอ ฉันคิดผิด ฉันได้ทุกอย่างเลย และส่วนที่ดีที่สุด ฉันก็ได้ตกแต่งมันที่เค้กด้วย และมันยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก อืม ฉันรักนูเทลล่า แต่จะทำมันให้สวยๆบนเค้กได้ยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว
Hey!
Oh.
เธอกำลังทำอะไรนะ
All right, all right, all right.
ฉันต้องการเครื่องมือเป็นตัวช่วย เกียงฉาบปูนน่าจะช่วยได้ มันดูน่ากินมาก หวังว่าฉันจะได้ลองเค้กก้อนนั้นบ้าง และยังไม่หมดนะ จากนั้นเธอต้องเกลี่ยช็อกโกแลตให้เข้ากันด้วยลูกกลิ้ง ตอนนี้ฉันกำลังจะสร้างสรรค์สิ่งสวยงาม เรียบร้อย แล้วเราจะไปต่อกันที่ช็อกโกแลตแท่ง เราต้องเอาที่ห่อออกก่อน
Bingo!
แล้วก็มาเริ่มงานกันได้ ว้าว และมันก็สำคัญมากที่จะไม่ทำพลาดเรื่องขนาด ดังนั้นก่อนอื่นเรามาวัดขนาดกันก่อน ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้เธอก็สามารถใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปในเค้กได้แล้ว เคทเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอยังมีวาซาบิเป็นหลอดเลย ใช่ แค่กินก็เผ็ดแล้ว แต่ฉันพิสูจน์ได้ว่าฉันเป็นคนกล้าหาญ แค่วาซาบิฉันไม่กลัวหรอก ที่เหลือก็แค่เกลี่ยวาซาบิให้เข้ากันบนเค้ก และฉันต้องใช้เกียงฉาบปูนเป็นตัวช่วย ฉันว่ามีอาคงไม่ว่าหรอก โห มีนูเทลล่าติดด้วย พร้อมแล้ว แน่นอนว่าไม่เห็นต้องล้างเกียงเลย เอากลับไปคืนมีอาเลยดีกว่า เธอจะได้เพิ่มรสชาติใหม่ๆให้กับเค้กแสนอร่อยของเธอด้วย แปลกจัง ทำไมช็อกโกแลตถึงกลายเป็นสีเขียว มันเหมือนวาซาบิมากกว่า เคทเธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ นี่ เธอกล้าดียังไง แล้วถ้ามันเข้าตาฉันจะทำยังไง พอเถอะเลิกคุยได้แล้ว ถึงเวลากิน ดูเหมือนว่าเค้กเสียสติไปแล้ว โอยพรให้ฉันด้วย
Ew, gross!
ฮะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ถึงเวลาที่ฉันต้องกินเค้กเหมือนกันแล้ว บางอย่างบอกฉันว่ามันต้องอร่อยสุดๆเลย จริงด้วย ฉันไม่เคยกินเค้กที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ช็อกโกแลตเต็มคำ เออ ช็อกโกแลตเต็มคำงั้นเหรอ ส่วนของฉันมันไม่ใช่เค้ก แต่เป็นน้ำพริก เออช่างมันเถอะ เอาไม่นะ ฉันคิดถูก ปากของฉันกำลังไหม้ ช่วยที ฉันต้องการอีก ออกไปนะ สำหรับการเอาของคนอื่นไป วงล้อแห่งการลงทัณฑ์กำลังรอเธออยู่ มันจะมีอะไรแย่กว่านี้ไหม เออ มีสิ ฉันเกลียดไข่ มาเสิร์ฟแล้ว เธอจะได้เรียนรู้ว่าอย่าขโมยอาหารของคนอื่น ฉันว่าเธอไม่ต้องใส่ไข่ลงบนเค้กหรอก ฉันว่าเหมาะกับบนห่วงเธอมากกว่า แย่ที่สุดเลย ฉันเปียกไปหมดเลย หน้าขยะแขยงด้วย มันจะต้องอร่อยแน่ๆ ไม่เอาหลับทำไม หมุนสิ เย้ ฉันได้ลูกอม
Awesome!
แล้วฉันจะได้อะไรนะ อาหารหมา แต่ฉันไม่ใช่หมานะ แต่เธอก็ต้องกิน และขนมแสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่
Hey! What? Awesome!
ฉันไม่เคย ไม่เคยกินอาหารหมามาก่อนเลย แต่บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้มั้ง แต่ตอนนี้ฉันเปิดมันไม่ได้ อ๋อ มันต้องเปิดตรงนี้เอง
Really? Oh no!
ใช่ แค่กลิ่นของมันก็ทำให้ฉันจะอ้วกแล้ว และฉันชอบลูกอมมากเลย มันมีทั้งรสหวานทั้งเปรี้ยว และมันต้องเข้ากับเค้กหวานของฉันแน่ๆ ยิ่งทำให้เค้กอร่อยขึ้นไปอีก เยี่ยม มันออกมาสวยมาก
Awesome!
งั้นก็มาลองกัน มันดูดีมากเลย ฉันรับได้ถึงรสชาติเปรี้ยว
Ew, gross!
ฉันชอบมันนะ
Hooray!
เคทเลิกจ้องสักที กินอาหารของเธอไปสิ ถ้าฉันเทมันทั้งถุงมันจะเยอะเกินไป ฉันว่าแค่หยิบมือก็พอ
Awesome!
นี่แหละดี ไม่อยากเทให้หมดเลย ทำไมเธอถึงใจร้ายจัง
Oh no!
พอใจหรือยัง ตอนนี้ไม่ใช่เค้กแล้ว แต่เป็นจานข้าวหมา ฉันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกใส่มันนะ
Oh. Hey, you!
เอออีแย่สุดๆหมากินเข้าไปได้ยังไงกัน เอาไงเจ้าตัวน้อยแกมาทันเวลาพอดีดูสิว่าฉันมีอาหารให้แกขนาดไหน เกิดอะไรขึ้นหมามาจากไหนนะ ฉันเข้าใกล้มันไม่ได้นะฉันเป็นภูมิแพ้ออกไปจากตรงนี้ เธอนี่มันนางมันลายชัดๆถ้าหมากินได้ฉันก็กินได้ อ้าวไม่ได้ฉันกินไม่ได้ เธอข้ามคนอะไรนักหนา ขนมของฉันก็เปรี้ยวเหมือนกัน โอ้อาจจะเปรี้ยวเกินไป ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าของตัวเองน่าเสียดายจังที่โทรศัพท์ของฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะฉันจะเอามันมาถ่ายรูปของเธอสักหน่อยเยี่ยมในขณะที่เธอแข็งไปเพราะความเปรี้ยวจะเอาอาหารหมาให้เจ้าตัวน้อยนี่เลยละกัน ตัวน้อยกินให้อร่อยนะ หมามาอีกแล้วใช่ไหม เคทเธอทำผิดกฎอีกแล้วนะเธอไม่ได้กินอาหารที่เธอได้ งั้นก็ถึงเวลาแห่งวงล้อแห่งการลงทัณฑ์
Oh no!
อ๋อไม่ทำได้ไหม หมุนสิ ก็ได้ หมุนก็ได้ เอาไม่นะ มันจะทำเมคอัพของฉันพัง แต่มันจะสนุก อ้าวไม่นะฉันต้องล้างหน้าโดยด่วน ฉันคิดว่ามันเข้ากับเธอดีออก ใจร้าย ทวิกซ์แค่อันเดียวเองเหรอน้อยจังช่างเถอะก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยอย่างน้อยก็ได้กิน ดูเหมือนจะหิวมากๆเลยนะ นี่ระวังหน่อยสิเธอโยนเข้าหน้าฉันจังๆเลยและฉันจะทำอีกครั้งถ้าเธอมายุ่งกับฉันอีก ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะดูนะ ฉันกลัว วางรถไฟฟ้าลงนะ ใจเย็นนะฉันก็แค่ต้องการตัดเจ้าทวิกซ์นี่ ระวังหน่อยสิเศษผงมันปลิวว่อนเลย โอเคฉันจะเสร็จแล้ว ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดตัดชิ้นสุดท้าย ตอนนี้การกินช็อกโกแลตก็ง่ายขึ้น เธอทำเราเลอะหมดเลยดูสิ โอ้โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ดูสิว่าฉันทำออกมาแจ่มขนาดไหนรู้สึกเหมือนมีช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นเลย ก่อนหน้านี้มีแค่สองชิ้นแต่ตอนนี้มีเป็นสิบเลยเจ๋ง อ๋อฉันไม่อยากให้ทวิสต์หมดเลย มันเลี่ยงไม่ได้แต่ตอนนี้ถึงเวลาฉันกินแล้ว มีหลายห่อเลยต้องเอาห่อออกก่อน ทำดีมาก ขอบคุณตอนนี้ฉันก็กินทั้งหมดพร้อมกันได้ทีเดียวและไม่มีอะไรหยุดฉันได้อร่อยจังดีนะที่ฉันยังมีอีกหลายแท่งเลย ได้แล้ว แต่ทำไมเธอต้องใช้ขวดนมด้วยล่ะ โอ้ยหัวฉัน ทำไมพวกเธอทิ้งขยะใส่ฉันอยู่นั่นแหละ โทษที แต่ฉันต้องทำนมช็อกโกแลตน่ะ ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลด้วย และฉันก็มั่นใจว่าทวิกซ์จะอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ใช่ เข้ากันสุดๆเลย ฉันก็อยากลองบ้าง ครั้งหน้านะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับกองช็อกโกแลตนี้ ก่อนอื่นเป่าห่อออกไปก่อน ว้าว เธอทำได้ยังไงน่ะ เจ๋ง ตอนนี้ก็มาสร้างป้อมปราการกัน เพื่อที่จะสร้างมันฉันต้องใช้ที่ฉาบและซีเมนต์หวานๆ และนั่นก็คือนูเทลล่า โอ้ให้ตายมันหอมมากเลย ฉันมั่นใจว่ามันจะทำให้ทวิกซ์ติดกันได้ดี ดูสิ มันช่วยยึดทวิกซ์ให้ติดกัน เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อย เยี่ยม เป็นตึกที่สูงมากเลย แต่เราจะพลาดได้ยังไงล่ะ ทำไมตึกของฉันถึงสั่นนะ พวกเธอทำอะไรนะ มันจะถล่มแล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเธอ เอาไม่นะ เอาดูเหมือนว่าพวกเราน่าจะฟังเธอนะ ฉันจะเอาคืนพวกเธอ โทษที เราไม่ได้ตั้งใจนะ ดีนะที่ฉันใส่หมวกก็เลยไม่บาดเจ็บ ว้าวเยลลี่ลูกตาเยอะจัง ฉันคงพูดแบบเดียวกันไม่ได้ เพราะฉันมีแค่อันเดียวเอง บางคนก็ได้น้อยที่สุดอีกแล้ว หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีอะไรตลกสักหน่อย ฉันก็แค่ล้อเล่น แต่เธอไม่ควรมายุ่งกับหน้าของฉันเลย มาดูกันว่าเธอชอบเกมสยองขวัญนี้ไหม ฉันว่ามันดูสยองขวัญนิดหน่อยนะ นี่ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นตาของเธอเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว น่ากลัวใช่ไหมล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงโยนลูกตามาให้ฉัน อ๋อ ดูเหมือนว่าการแกล้งของฉันจะเลยเถิดไปแล้ว ช่วยฉันทีมันติดคอ ถึงเวลาอาหารเช้าแล้ว ช็อกโกแลตบอลพวกนี้มันอร่อยจัง อีลูกตา ดีนะที่มันเป็นแค่การแกล้งเล่น ฉันตกใจแทบแย่เลย แต่ก็นะ นี่มันอร่อยจัง เธอต้องชอบมันแน่ๆ แย่จังที่มันหมดแล้ว งั้นก็ตาฉันแล้วสินะ หวังว่าฉันจะชอบเหมือนกัน โอ้ใช่ อร่อยจัง ฉันชอบเยลลี่ นี่มือของพวกเธอ นี่มันจานของฉันนะ ตาทั้งหนึ่งร้อยอันเป็นของฉัน ทั้งนุ่มทั้งอร่อยสุดๆ เยี่ยม ฉันชอบมากๆเลย เธอแบ่งฉันบ้างสิ เธอมีตั้งหลายอันนะ
No.
ใช่ ให้พวกเราคนละอันก็พอ โทษทีแต่ฉันไม่เหลือแล้วสายไป ช้าไป ฉันรู้สึกแปลกๆอะ ฮะ นี่มันอะไรกัน ให้ตายเกิดอะไรขึ้นบนหน้าของฉันเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอกินมากเกินไปนะ แค่อันเดียวเองเหรอ ดูสิ เธอเคยเห็นมันฝรั่งทอดกรอบเป็นร้อยห่อแบบนี้ไหม ฉันว่าบางคนก็ไม่โชคดีเท่าไหร่นะ ใช่เลย ฉันหยิบมันขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอกำลังคิดจะทำอะไรนะ ฉันต้องการแว่นขยาย มันจะช่วยให้ฉันได้กินสักที เย้ ฉันหยิบมันขึ้นมาได้แล้ว ฉันจะดื่มด่ำรสชาติของมันให้นานที่สุด ดูเหมือนว่ามันจะหมดแล้ว เร็วจัง ยิ่งดีเลย ตอนนี้ก็ตาฉัน ฝาปิดแน่นจังเลย ฉันเปิดมันไม่ได้อะ เร็วเข้า เปิดสิ ดูเหมือนว่าใครสักคนต้องทนหิว แต่ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฉันจะเปิดมันให้ได้ ดูสิ ฉันทำได้ เธอโยนมันขึ้นไปเพื่อ เพื่อโชว์ให้พวกเธอดูว่าฉันทำอะไรได้ ว้าวปรบมือเลยเยี่ยมมาก แน่นอน ฉันเป็นปรมาจารย์ด้านการกินมันฝรั่งทอดกรอบอยู่แล้ว โอ๊ย หัวฉัน ฉันเห็นดาวเต็มไปหมดเลย เธอน่าจะฝึกฝนมากกว่านี้นะ
Uh, uh.
เธอก็เป็นแบบนี้ตลอด ช่างเถอะ ปล่อยเธอพักไป ฉันจะกินขนมของฉันแล้ว เราเป็นเพื่อนกันนะ จำได้ไหม แบ่งฉันด้วยสิ ฉันหมายถึงขนมไม่ใช่กระป๋อง โทษที ฉันไม่ได้ยินที่เธอพูดเลย อ๋อ ดูเหมือนจะผิดที่ผิดเวลา อร่อยจัง ฉันหยุดไม่ได้เลย ระวัง เธอเกือบจะปาโดนฉันแล้วนะ งั้น ฉันจะทนอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ย เจ็บจัง ฉันนี่โชคดีสุดๆ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป เธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ บล็อกโคลีถามจริง ส่วนฉันได้เมล็ดแทนที่จะเป็นผัก แล้วฉันต้องทำยังไงกับมัน ฉันไม่รู้เลย ก็แค่ต้องกินมันมั้ง มันเหนียวเกินที่จะเคี้ยวได้อะ เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันว่าเราจะไปปลูกมัน หยุดโยนดินใส่พวกเราได้แล้ว พอได้แล้ว ฉันต้องขุดลงไปลึกๆ ไม่งั้นมันจะปลูกไม่ได้ แต่เพราะเธอตอนนี้เราเหมือนกำลังอยู่ใต้ดิน และเมล็ดพันธุ์ของฉันด้วย เธอคิดจริงๆเหรอว่ามันจะมีอะไรงอกออกมา เดี๋ยวเราก็ได้รู้ แต่ตอนนี้เธอกินผักได้แล้ว อิวเหม็นเขียวสุดๆ ฉันเกลียดผัก มันไม่มีรสชาติเลย ยังดีนะที่ฉันได้จานไม่ใหญ่มาก ฉันหวังว่าฉันจะเอาอยู่ และฉันต้องดื่มโค้กตามด่วน เร็วเข้า เอากระป๋องมาให้ฉัน ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ มันต้องการความชุ่มชื่น แล้วมันช่วยไหม ช่วยสิ มันกำลังงอกออกมา เป็นไปได้ยังไง เจ๋ง งั้นก็ลองกินสิ กินให้อร่อยนะ ก็ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่ปลูกมันตั้งแต่แรก ฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลย ไม่ชอบเลย โอ้ให้ตาย และหน้าเธอเลอะดินไปหมดเลย แต่ฉันทำมันสำเร็จแล้ว ตาเธอ ฉันว่า ฉันมีวิธีที่จะกินมันให้หมดแล้ว ดูสิ มีนกบินมา เชื่อไปได้ยังไง พวกโง่ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ฉันจะทำเป็นว่าฉันกินหมดแล้ว แต่จริงๆ ฉันจะโยนมันทิ้งไปต่างหาก เธอคิดว่าเธอจะหลอกฉันได้เหรอ ไม่มีทาง ฉันจะคอยรับมันไว้และเอามันกลับมาคืน เออ ฉันกินหมดแล้ว เหลือแค่ชิ้นเดียว แล้วที่เหลือล่ะ ฉันเก็บมันไว้ให้เธอเลยนะ ไม่ต้องขอบคุณฉันก็ได้ ก็ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะล้มเหลว กินก็ได้ หยุดเบี่ยงเบนความสนใจได้แล้วกินซะ ลูกกวาดสกิตเทิลเยี่ยม ไม่ใช่ทุกคนที่ได้จานใหญ่นะ ฟังดูน่าเศร้าและใช่ ฉันได้ลูกกวาดแค่เม็ดเดียว ขี้แพ้ หัวเราะที่หลังดังกว่ายะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เธอเอาโทรศัพท์มาทำไม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ฉันจะขยายลูกกวาดของฉันนิดหน่อย ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าทำแบบนี้ได้ด้วย มันก็ยังมีลูกกวาดแค่ชิ้นเดียว แต่เป็นชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย เยี่ยม ว้าว ฉันก็คงไม่ปฏิเสธลูกกวาดนั้นเหมือนกัน ทำดีมาก ใช่ ฉันผ่าน challenge แล้ว เร็วเข้า ฉันมีวิธีดีๆเหมือนกัน ฉันจะรับลูกกวาดด้วยปากของฉัน ว้ายพลาด ช่างมันเถอะ ฉันยังไม่ยอมแพ้ และฉันมีแผนที่ดีกว่านั้น หยุดได้แล้ว พวกนี้เป็นลูกกวาดของฉันนะ ฉันจะกินคนเดียว จะเริ่มด้วยสีอะไรดีนะ มันมีเยอะแยะไปหมดเลย กินอันนี้หรืออันนี้ดี ฮะ นึกออกแล้ว นั่นคืออะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย แต่เธอต้องมีแผนอะไรสักอย่างแน่ๆ นี่มันคือการจับฉลาก แล้วมันจะบอกฉันว่าต้องเลือกอะไร มันมีลูกกวาดสีส้มอยู่ข้างใน หมายความว่าอย่างไงนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องเลือกสีไหน ฉันจะเลือกสีส้ม แล้วรสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอชอบไหม สุดๆ ตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้ว ฉันจะกินให้หมดทุกสีเลย งั้นฉันก็ขอจับฉลากด้วยสิ ว้าว ดูสิมันมีอะไร ว้าว เธอได้รางวัลใหญ่เลย ฉันฝันถึงลูกกวาดใหญ่ๆแบบนี้มาตลอด และในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง อร่อยมาก ดูสิ แถมยังมีลูกกวาดข้างในด้วย มาแบ่งกันไหม
Okay.
Please. เป็นความคิดที่ดี เอาสิ กินเลย ขอบคุณนะ อร่อย ขอตัวหน่อยฮะ เยี่ยมเลย แต่นี่คืออะไร ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องนะ เอาไม่นะ ฉันทิ้งกระต่ายตัวนี้ของฉันไม่ได้ นึกออกแล้ว ฉันจะซ่อนมันไว้ใต้หมวกนี่แหละ ไม่มีใครเห็นแน่นอน ไอเดียของฉันมันเจ๋งไปเลยใช่ไหมะ ฝากหมาของเธอไว้กับฉัน เขาจะรอเธออยู่ที่นี่นะ คนต่อไป นี่ค่ะ ฉันไม่ได้ฝ่าฝืนกฎอะไรเลยนะ เรียบร้อย นั้นฉันจะเช็คก่อนว่าเธอมีสัตว์มาด้วยไหม ไม่มีใครหลอกเครื่องสแกนนี้ได้ มาดูกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย กระต่ายงั้นเหรอ ห้ามขึ้นเครื่องนะ เห็นไหม อย่าเอามันไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ มันจะมีความสุขที่นี่ ตอนนี้ก็เข้าไปได้แล้ว เศร้าจังเลย ฉันจะร้องไห้แล้ว ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ สวัสดี มีอะไรอยู่ใต้หมวกของนายไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าฉันไล่เวทมนต์นิดหน่อย พาสปอร์ตและก็ตั๋วจะปรากฏขึ้นมา โอ้ว้าว นายทำได้ยังไง มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรงั้นก็เข้ามาเลย ขอบคุณฮะ ฉันชอบมายากลมากเลย ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ ดูลึกลับจังเลยอะ เอ้ยไงสวัสดี อย่าซ่อนเลย ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ แล้วมันคืออะไรอะ ดูเหมือนว่าเธอลืมเพื่อนของเธอไว้ทางเข้านะ รอแป๊บหนึ่งนะแทนแทน ไม่จริงนะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ
Okay.
ด้วยความยินดี ตั๋วของคุณขึ้นเครื่องได้แล้วครับ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนดิ สวัสดีค่ะ ฉันมี flight นะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีของขวัญให้เจ้าหนูนะ นี่ไง หนูน้อย อะไรนะทำไมเด็กหน้าเหมือนหมาเลยอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอโทษค่ะ เธอจะไม่ได้บิน
Okay.
ก็คงต้องตามนั้นแหละ เธอคิดได้ยังไงเนี่ย งั้นฉันจะเก็บของเล่นไว้เองแล้วกัน นี่ตั๋วค่ะ งั้นก็มาดูกันเรียบร้อยไปได้แล้วไม่มีสัตว์ใช่ไหม งั้นก็เข้าไปได้ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนนะ เธอมีหนูตะเภาอยู่ในกระเป๋าเป้นะ นั่นไม่ได้นะห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องเด็ดขาด เธอไม่เห็นสัญลักษณ์นี่เหรอ ออกไปจากแถวได้แล้ว โอ้ยเซ็งจังเลย ไม่อนุญาตสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ แต่ฉันมีกบด้วยอะ แล้วถ้าฉันซ่อนมันไว้ในหนังสือแบบนี้ล่ะ เป็นความคิดที่ดีเลยดีนะฉันพกคัตเตอร์มาด้วยนะ ตอนนี้ฉันจะทำที่อยู่ให้เพื่อนตัวน้อยของฉัน เราจะได้บินไปด้วยกัน แบบนี้ล่ะ นี่ระวังด้วย โอ้โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไงเจ้ากบน้อย เธอชอบไอเดียของฉันไหมล่ะ นั่งอยู่ในนี้เงียบๆนะห้ามขยับ สวัสดีค่ะนี่ตั๋วของฉัน โอเคเรียบร้อยแต่ทุกคนต้องถูกเช็คนะ โอ้ใช่ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลยเธอขึ้นเครื่องได้แล้วเดินทางโดยสวัสดิภาพ โอ๊ยไม่มีใครเห็นนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ เจ๋งเลยไอเดียของฉันได้ผล โอ้ เครื่องกำลังขึ้นแล้วแน่นอน และกบของฉันด้วย ออกมาได้แล้วเพื่อนรัก ดีมากเลย มีกบอยู่บนเครื่องอะไรกันเนี่ย เอามันออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ ตั๋วค่ะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนรัก เรียบร้อย เธอเอานกแก้วมาด้วยเหรอมันไปกับเธอไม่ได้นะมันต้องอยู่กับฉันจนกว่าเธอจะกลับมานะ ได้ไงอะเซ็งสุดๆเลย ไหนได้ยินไหมห้ามสัตว์เลี้ยงขึ้นนะ แล้วกิ้งก่าของเราล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอ๋อใช่แล้วอะไรอะอ๋อตามนั้น เรียบร้อยมีอะไรอีกไหมฮะ ฉันเข้าไปได้หรือยังคะ แน่นอนเดินทางปลอดภัย ฉันซ่อนน้องไว้ใต้ผ้าห่มแล้วไม่มีใครเห็นแน่นอนเจ๋ง สวัสดีเขาตกบันไดนะเขาก็เลยไม่สามารถเดินได้ โอ้เสียใจด้วยนะ แต่ก่อนอื่นฉันขอตั๋วพวกเธอได้ไหมได้เลยแน่นอนฉันรีบไปเลยเดี๋ยวนะขอหาแป๊บหนึ่ง นี่ไง เอ้ย อะไรกันเนี่ยจั๊กจี้จังเลยอะ กิ้งก่ากำลังเดินบนตัวฉันฉันกลัวว่าฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่ใจเย็นๆนะเขากำลังดูอยู่ เกิดอะไรขึ้นเนอะเปิดให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ พวกเธอมีกิ้งก่ามาด้วย มันไปกับพวกเธอไม่ได้นะ
Okay.
ใช่รู้แล้ว งั้นไปก่อนนะ ไหนบอกว่าเขาเดินไม่ได้ยังไงล่ะ
Ciao.
ดูเหมือนว่าเขาจะเดินได้แล้ว นี่หลอกกันเหรอ พวกหลอกลวง เดี๋ยวเรามีกฎห้ามสัตว์เลี้ยง ให้ตายเถอะ ฉันยังเอาชินชิล่าไปด้วยนี่ ฝากมันไว้ที่นี่ มันบินไปด้วยไม่ได้นะ ทำไมทุกคนชอบฝ่าฝืนกฎกันนะ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว เดินทางปลอดภัยครับ ฉันจะทำยังไงกันดี ฉันไม่อยากบินด้วยไม่มีเพื่อนรักของฉันนี่ ฉันนึกไอเดียออกแล้ว ถอดเสื้อกั๊กตกปลาออก แล้วฉันจะงอหมวกปานามา และทำสายจูงจากคันเบ็ด จากนั้นจะใส่แว่นสำหรับคนตาบอดด้วย และสิ่งที่สำคัญฉันจะแก้ไขรูปภาพในพาสปอร์ตของฉันให้เนียนที่สุด เรียบร้อย และนี่คือสาวตาบอดและก็สุนัขนำทางของเธอ ฉันคือปรมาจารย์แห่งการแปลงโฉม เครื่องบินของฉันอยู่ไหนนะ โอ้เดี๋ยวก่อน ไปไหน โอ้ เธอตาบอดเหรอ แล้วเธอมีตั๋วไหม แน่นอนรับไปสิ เดี๋ยวเอามาดูก่อนนะอ๋อดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณนะเรียบร้อย เข้ามาได้เลย เอาไม่นะ หยุดนะ ได้ไงอะเธอตาบอดไม่ใช่เหรอ เออหยุดนะ ฉันพูดกับเธอนะ ทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ พอเลย หลอกกันอีกแล้วเหรอ ออกไปจากสนามบินเดี๋ยวนี้เลย โอ้ก็ได้ นี่ฮะ งั้นฉันขอเช็คตัวจริงก่อนนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันใช่เลย สวยจัง นี่แหละสาวในฝันของฉัน โอ้โห ใช่เลย สวัสดี สวัสดีฮะ ขอฉันเข้าไปได้ไหมโอ้แน่นอน ไม่มีปัญหา ขอบคุณ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้ว้าว ในที่สุดฉันก็อยู่บนเครื่องแล้ว โว้วอะไรกันเนี่ย อะไร ช่างเถอะ ฉันอยู่บนเครื่องแล้วล่ะ เพราะงั้นฉันสามารถเอาสัตว์เลี้ยงของฉันออกมาได้แล้ว โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย แฮมสเตอร์เหรอ โอ้ คนหลอกลวง ฉันดีใจจังเลยที่พวกเธอได้มาบินกับฉันน่ะ เดินทางในสวัสดิภาพฮะ ฉันมาสายหรือเปล่า นี่ตั๋วของฉัน ไม่ยังไม่สาย
Okay.
เอกสารเรียบร้อยดี เออ แล้วเธอมีอะไรมาด้วยนะ ฉันเกรงว่าลูกแมวจะบินด้วยไม่ได้นะ เรามีกฎนะรู้ไหม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบิน เซ็งจังเลย ฉันรู้แล้ว ขอดูหน้านายชัดๆหน่อยสิ สูงขึ้น มองลง เธอกำลังทำอะไรนะ นายดูหล่อมากเลย ฉันขอถ่ายรูปด้วยได้มะ ฉันกำลังหาในแบบนะ ฉันเหรอ แน่นอนนั้นขอปรับเนคไทหน่อยนะ ฉันพร้อมแล้ว สุดยอดสามสองหนึ่งไปกันเลย โอ้ยแสงแฟลชแสบตาจังเลยอะ ใช่ ตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นแล้ว ฉันซ่อนลูกแมวไว้ในกระเป๋ากล้องเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เราก็จะได้บินไปด้วยกันแล้วล่ะเจ้าแมวน้อย
Awesome!
ใช่เลย อันนี้ให้คุณงั้นก็ไปก่อนนะ แล้วเจอกัน เร็วเข้าเรากำลังจะบินแล้ว ฉันทำสำเร็จแล้วเธออยู่ในนั้นใช่ไหมะแมวน้อย ฉันมีความสุขจังเลย เห็นมะ ดูสิเรากำลังจะบินกันแล้ว ในที่สุดฉันก็กลับมามองเห็นแล้ว อะไรอะแล้วลูกแมวอยู่ไหนเนี่ย เธอทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนเธอหยุดนะ โอ้ช่างเถอะ เดี๋ยวเราซื้อของมาฝากนะ